ไม่บาปหรอก
น้องคิมหันให้น้ำปานะฉันกินซะเกลี้ยงเลยค่ะ
ก่อนที่มีสองล้อ
บ่บาปเลยเนาะ
เนี่ยมันจะเป็นเรียเชีย
บ่บาป
มันเป็นแค่น้ำปานะอืม
แม่
โอ้ยรถขึ้นเหี่ยวแผล
เรามันเราเราไม่ได้อยู่ในช่วงถือศีลกินเจ
มากับตึงเองนะ
ลีเดอ
เขาเขาไม่ได้อยู่ในช่วงเป็นสมณะอังสินะเออ
ร์หามีการตายเกิดขึ้นบ่ละ
โอ้ย
สวัสดีค่ะตำนานรักบทใหม่เหรอคะ
โง่ดุนเบิดห่อไส้กัว
หรืออะไรคะ
เทียนเมียนแล้วก็บ่เมียนให้กู
มาเกินเที่ยงแล้วมันสวย
ไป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 
สิไกลเลิกไกลงามมัน
จ้าช่วงนี้น้องคิมหันโสดนะคะ
ผมนะ
เดี๋ยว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 
หลังจากงานงิ้วเอ่อน้องสองห้องเนาะ
เป็นหยังคุยกันตามควาย
ตั้งแต่ตอนนั้นก็โสด
นี่ก็หรอก
แม่ยิ่ง
มาน้องสองห้องอีกแล้ว
มันอยู่ในข้างอีก
ตำนานรักบท
นะคะ
หยอกกันอยู่ปานโรงเรียนเด็ก
ใหม่
ตำนานรักบทใหม่จะเกิดขึ้นใช่ไหม
หน่อย
ใช่
รอดูติดตามตอนต่อไปนะคะ
ยับไปบ้าน ยับไป
คือเชื่อยับ
ผมหมายป้ายแดงบอก
ไม่ยับไปหีกูว่าวีบอเนี่ย
ดีเจลอลากะขอเอ่อให้
มันใหญ่ปะนั่น
น้องคิมหันสมหวังนะคะ
มึงเบิ้งรถ พกยังพกทั้งสายเถอะ
จะได้เห็นแบบว่าเออมีหวานใจ หลังจากที่โสดว่าโดน
โอ้ยมันจะหากินใส่น้อง
มีในใจหรือยังคะ
มันส่งให้สแตนเลสแหละ
ใช่ไรเงี้ย
ยังไม่มีใช่ไหม
ใช่ไร
ในวงเดียวกันกับมีหรือเปล่า
บ่มี
อาจจะต่างวงหรือเปล่า
ว้าย
อีกู
บ่มีเด้
อีกู
ยก
ยังก่อน
อาจจะไปอยู่ต่างวงอยู่แบบเสียงพี่หกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อีกู
ไปของเราเห็นอย่างที่มันคือปากสั่งแต่ของผู้เฒ่า
หรือไม่ใช่ค่ะ จำมนีมวลมวลนะคะอยู่กับน้องคิมหันมา
ยังก่อนนี่
บ่มากินสัตว์มี
กับหมู
อียังคือเรียนลื่น
ปีก
ไม่ชอบสัตว์ปีกเนาะ
ไม่ไงมันคือว่าไปนะ
เพราะมันเป็นสัตว์ประเภทเดียวกัน
มันจะไปเลยมึงบ่ยันมันจะไปดิมอไซค์อ่ะ
ฮะ
มึงบ่ยันมันจะไปดิยันก่อนแม่
มวลมวลค่ะอยู่กับน้องคิมหันตลอด
เอายันจังไปบ่
เออยันเลย
ไปนะคะ